ตอนนี้นะครับพี่เพชรของเราก็ยอมไปหาหมอแล้วนะครับทุกคนนะฮะ
ห้าเส้น ใช่เพราะว่า
เจ้าต้องยอมเด้
เราทำงานเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมีของมาหลอกข่อยเพิ่นเลยไป
อืมไอ้ยังมาล่อ
เพราะว่าโทรศัพท์ข่อยมันสิพังพอดีอะ
อ๋อ
พังแล้วบัดนี้ว่าข่อยก็บอกเล่นๆเนาะว่าอัน
อืม
คันข่อยไปนี่เจ้าต้องซื้อโทรศัพท์ให้ข่อยเด้
อืม
เพิ่นก็เลย เอ้าซื้อก็ซื้อ เอ้าไปก็ไปตัว
เออ
ก็เลยจังซั่นล่ะ
มีแผนยังวะนี่แอลวะนี่
แอวมึงดูเบิ่งแผลข่อยเบิ่นน่ะ
แอลเอา อืม
หนึ่ง
แต่มัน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 เป็นแบบ อ่า
สอง
บวมๆอ่า
สาม
ขอโทษนะทุกคนเนี่ย เนี่ย
แล้วก็ทางนี้
สามจุด มีเท่านี้
เนี่ยขานี่
สี่ห้า
สี่
เนี่ย
มันเป็นอย่างมันเป็นแบบ
นี่
เหมือนอย่าง
มันลามตั้งแต่ตรงนี้นี่แล้วมันก็มาข้ามนี่นี่นี่ตรงนี้เหมือน
อืม
อืม
นี่ตรงนี้เหมือนมีเขี้ยวเลยเนี่ยเบียร์
ไหนไหน
เนี่ยดำๆเนี่ยนี่เมื่อวานนี้ที่เอาสองชัดๆนี่นี่
อืม
นี่เห็นบ่ขานี่
อัปเดตเลย
นี่ขานี่เห็นบ่
มีเมื่อคืนค่อยไปนั่งอยู่ค่อยเจอสองตุ่มแต่ค่อยไม่กล้าลงไปเมื่อคืนนะ
เอา หืม
นี่มันบ่รู้เป็นบ่แต่ว่าบ่เป็นมั้งนี่
หืม
อืม
ยุงมันยุงกัดซื่อ
อืม เอาก็ยอมไปหาหมอแล้วนะครับทุกคนนะฮะ
เนี่ยแดงอันเนี้ยหนักสุดเนี่ยอันเนี้ยแดงเลย
เราถ่าน้องแล้วมาเราอยากให้น้องเราพาไป
ๆอืม
แมน
เอ้ย
งึดหลายอ่ะนี่มีตังค์นี่ไปหาหมอนี่อ่ะ
เอาเอาเจ้าบ่ไปน้ำติ
โอ้
ไปด้วย
เอาแล้วคือเอาเสียตังค์ให้เรามาที่นี่
เก็บไว้ก่อนไง
อ๋อ
เอาเอาเงินมาหลอกข่อย
อืมเอาเงินมาล่อ เอาเงินมาล่อ
ละลิละลีละลิละลีกัน
เดี๋ยวนับก่อนมีจักบาท ฝากไว้เด้อ อ้าวฝากไว้เด้อ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเด้อไปไปเร็วไปอาบน้ำไปเร็วเดินไปไหนอีกนั่นน่ะ
มีไหมตังค์มีตังค์เท่าไหร่
อ่ะมีแค่นี้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่าหมอไปออกให้ก็ได้ค่าหมอนะ
บอพอ เดี๋ยวก็วันที่ยี่สิบสองละ
ไม่ได้เปียพาพี่ไปหาหมอไปออกให้ก็ได้ค่าหมอนะ
บอพอมึงอะออกค่าโทรศัพท์ให้มันเนี่ยแล้วไอ้เนาะนะมันอยากได้โทรศัพท์เนาะเบียร์นะ
พูดพูดอะไรนะ พูดอะไรนะไม่ได้ยิน
บ่ต้องออกค่าหมอ ออกค่าโทรศัพท์ให้มัน
ให้เบียร์นะ
นะ เออ อยากออกนี่ หัวเราะหัวเราะหัวเราะแม่นบอก
ละลิละเลียข่อยข่อย
มา
เดินถึงเนี่ยรองเท้ายังใส่ไม่ได้ปะ
เธออ่านเจ็บบ่คือคืออย่างขยิงขยิงมันมันปวดบ่หรือไหน
มันตึงมันตึงเวลาให้งานมัน
มันตึงบ่
มันปวดเดินแล้วมันเจ็บไง
แล้วบัดนี้อ่าเวลาให้ยางแผลอันยางไปนี่อันนี้มันมาสืบตัวนี้
โอ้ อ่าอ่าอ่า
น้ำข้าวนี่มันสืบตัวนี้
โอ้แต่มันแห้งเนี่ยต้องไปหาหมออีหลีละคันซั่นมันสิเป็นโดนได้ยามันลาม
อืมมันลาม
เนาะเอา
ไปไปไป
มื้อ
ก็
อาบน้ำ
มื้อนี้อันบ่ว่างนะมื้อนี้ไปเนาะ
หืมไป
มื้อนี้บ่ว่างมื้อนี้ไป
ว่างว่างว่าง
มื้อนี้ล่ะ
ว่างแล้วนี่แหละ รอน้องน้องมาแล้วไงไปเลย
อืม
นี่ไปตัดผมเลยบ่
เออ ไปตัดผมด้วย
เอาบ่ล่ะ
บ่เสียดาย
เออ
โอ้ยตัดโลดอ้าย
ฮะตัดโลด
เสียดาย
เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว
ไอ้ให้ไว้ผมยาวบ่ได้หรอกไม่สบายบ่อย
เสียดาย
อืม
เสียดายข่อยไว้มันปีกว่าแล้วนี่
มา
นะ งั้นก็ไปให้เขาตัดใบปลายออกให้มันเป็นทรงหน่อย
บ่ก็ ให้มันเป็นทรงนิดๆเออให้มันเป็นทรงนิด
อืมแจ้งเอาเนาะ
ให้เขาตัดเป็นทรงเออ
ๆอืมไปแต่ง
แต่งทรงไป
แต่งเท่
ไปสระหัว เดี๋ยวเขาว่านะ
เออภาษาได้หัว
โอ้ย
โอ้ยบ่หนาวปานไหนดอก
เอามื้อนี้ก็สิยอมตัดผมพร้อมแล้วก็ยอมไปหาหมอพร้อม
อืม ไม่ยอมสิ
หือ
บ่เจอเมียแหละไม่ยอมไปไหนหรอก
เมียก็ย่างตามต้อยๆพี่น้อง โอ้ยย้านแต่เลาไป
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่นอยู่ยี่สิบห้าชั่วโมงเออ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 
อืม ย้านแต่แต่ผัวหนีตามต้อยๆ
กันเขา กันเขาสิงได้เขาสิงได้เนี่ย
เออย้านอยู่
ไป
ไป
บ่แม่น
ไป
น้องบ่อยู่อะบ่เลยอันนั้นน่ะ
น้ำเดือด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรียกไปเอากาแฟให้ลืมเดินไปนู่น
เจ็บขานี่ นี่
เราแก้วมันได้พี่อยากกินกาแฟปะ
อ่ะถือตังค์ไว้ เอากาแฟว่าเจ้าอ่ะ
เบียร์บ่เอาเด้เอาเบียร์เอาเลย
พี่ติ๋วเนี่ยกินกาแฟปะ
ปกติก็บ่กินเด้อ้ายเพราะว่าติวอันนั้นนะฮะ ก็ยอมไปหาหมอนี่แผลเรา
อืมหลังสนามซื้อๆกับพ่อแล้ว
อืม <laughs> ล้างล้างแต่หน้านี่ใครมีความคิดเห็นกับแผลนี่ก็บอกพวกเราด้วยด้วยนะคนเด้อเพราะว่า เราก็ไม่เคยเห็นอาการแบบนี้ไหมมันไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันสิเป็นฝีบ่หรือสิเป็นอิหยังหั้นเดะอะนะเราก็ยังบ่รู้เนาะทุกคนเนาะก็เนาะ
อยู่ตรงนั้นก็มีนะข้างหลังเนี่ย
ติวเตรียมเตรียมเสื้อให้เบียร์หน่อยเด้อเอาเสื้อคือติวนั่นแหละเอามาอยู่เอามาอยู่ของเบียร์เอาได้จักบาทได้แล้วอย่างเงี้ยจักบาท
โอ้ยหกเจ็ดร้อยเนี่ยแหละ
โอ้ย
ก็ได้ถือก็ก็ถือถือได้ดิ
อ้าวแต่ว่าบ่ได้ใช้
ไม่ใส่ฝากไว้พะนะโอ้ยเงียบไหลเอามาฝากไว้กับพระอาจารย์เป็นไง
เออเออ ว่าสิต่อปั๊มน้ำก็อันนั้นเสื้อผ้าอันซักทันได้อยู่ไปแบกไปนำบ่ล่ะไปซื้อหัวต่อนี่ไหม
แต่อันนั่นแหละ
หรือไปท่าเขามาเฮ็ด
พี่เดียวพี่เดียวเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาเดินไฟให้อยู่
โอ้สิมามื้ออื่นบ่เดะ
มื้ออื่นกับมื้ออื่นตัว
บ่อดเอาบ่ล่ะ
อดเอาถ้าตั้งโดนก็ถ่าได้เนาะถ่าอีกเบื้องมาเป็นหยังดอก
เอา เอาโอเคจ้ะท่าเรามามื้ออื่นเนาะ
อืม
มื้อนี้เราไปซื้อของแล้ววะ
อืม
เอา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 ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เราจะซื้อกระจกมาใส่ข้างหน้าเนาะ
ไปจบกัน
ต้องต้องคุยกับช่างก่อนพี่ ว่ามันได้ไหมนะ ถ้าช่างบอกว่าได้ก็
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดชจะคุยเอง
นั่น อืม
คุยกับใคร
คุยกับที่ร้านค้าน่ะ ร้านค้ากระจกน่ะ
เออว่า
ถ้าเราขึ้นขึ้นโครงแล้วมีล้อมีล้อเนี่ย เราสามารถติดกระจกแบบสำเร็จได้เลยบะ
อืม
เอาแบบที่มันง่ายที่สุดน่ะเนาะ
อืมอืม
พี่ดำวัดหน้าต่างวัดตรงสองช่องนั้นให้หนูหน่อยสิ
ข้างหน้ากับประตูใช่ไหม
ช่องไหนช่องนี้
ช่องใหญ่อะ
ช่องประตูช่องประตูที่เรา
ช่องกระจกหนึ่งอะ
อ่าตอนนี้พี่ก็จะยอมไปหาหมอแล้วเด้อทุกคนเด้อนะ
กระจกหลังไม่ใส่ กระจกหลังไม่ใส่
เอา
กระจกหน้าไม่ใช่หรอก
ใส่ข้างหน้าแผ่นเดียว
เพิ่นรอน้องเพิ่นมานะครับพี่น้อง
ก็ข้างหน้า
ข้างหน้า
งั้นเบียร์ก็สิพาไปครับมื้อนี้สกลนครเจอกันนะครับ
ด้านล่างสูด้านล่างร้อยห้าสิบ ข้างบนร้อยเจ็ด